คืนนี้ปล่อยว่าว3ตัวนะครับเพิ่งวิ่งติด ตอน5 ทุ่ม นะครับว่าวแม่ลูกกับวงเดือนนะครับ ว่าวแม่ลูกขนาด2 เมตร 30 เซนกับวงเดือน2 เมตร 30 เซน เท่ากัน นะครับแล้วก็ว่าว แม่ลูก4 เมตร 50วิ่งตั้งแต่บ่าย 3นะครับ ตอนนี้ผูกเชือกไว้ใกล้ๆกันนะครับดู ประมาณนี้นะ ผูกเชือกไว้ใกล้กันมาก นะครับ อันนี้ว่าว แม่ลูกกับ วงเดือนนะครับ ส่วนว่าวแม่ลูกตัว2 เมตร 30ไว้ตรงต้น มะละกอ นะครับ เพราะว่ามันมีหางเดี๋ยวมันกลัวมันมาพันกัน